สำนักงานที่ดินจังหวัดพะเยาสาขาปง ตั้งอยู่ในบริเวณที่ว่าการอำเภอปง ถนนขุนยม อำเภอปง จังหวัดพะเยา เป็นหน่วยงานสังกัดกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย มีโครงสร้างการบริหารงานแบ่งเป็น 3 ฝ่าย คือ ฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายทะเบียน ฝ่ายรังวัด ให้บริการประชาชนด้านการออกหนังสือแสดงสิทธิในที่ดิน การจดทะเบียนสิทธิ และนิติกรรมเกี่ยวกับที่ดิน สิ่งปลูกสร้าง และการรังวัดที่ดิน รับผิดชอบพื้นที่อำเภอปง มีเอกสารสิทธิ์ทั้งสิ้น 41,318 แปลง มีบุคลากรในสังกัดจำนวน 15 อัตรา มีประชาชนใช้บริการปีละประมาณ 22,000 คน เก็บเงินรายได้แผ่นดินปีละประมาณ 10 ล้านบาท ให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ซึ่งได้ขยายเวลาตามผลการสำรวจของผู้รับบริการแล้ว 1 ชั่วโมง มีระบบขนส่งสาธารณะประจำทางหลวงแผ่นดินสาย จุน ปง เชียงม่วน ให้ประชาชนใช้บริการสะดวกรวดเร็ว มีป้ายบอกทางที่ตั้งสำนักงาน สังเกตเห็นได้ง่าย มีการจัดอาคารสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลการสำรวจความต้องการของประชาชน มีพื้นที่ใช้งานสะดวกต่อการเอื้อมจับ คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ และพระภิกษุสงฆ์ มีจุดจอดรถทางลาดผู้พิการ และป้ายบอกทางไปยังห้องน้ำประชาชน โดยห้องน้ำผู้พิการจะมีสัญญาณเสียงและแสงสำหรับขอความช่วยเหลือ ทางลาดสำหรับรถเข็นสามารถเข้าถึงได้โดยไม่มีสิ่งกีดขวาง รถเข็นผู้พิการและผู้สูงอายุสามารถเข้าถึงได้อย่างสะดวก จุดที่สำคัญหรืออันตรายได้ออกแบบให้สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนตามหลักสากล มีแสงสว่างเพียงพอ มีน้ำดื่ม กาแฟ โอวัลติน โทรทัศน์ สัญญาณ Wi-Fi หนังสือพิมพ์ และโต๊ะสำหรับจัดเตรียมเอกสาร คอมพิวเตอร์สำหรับบริการสืบค้นข้อมูล ศูนย์ข้อมูลข่าวสารจากทางราชการ บริการแว่นตาให้ยืม เก้าอี้ ที่นั่งพักรอ ทั้งในสำนักงานและนอกอาคารสำนักงาน มีสวนหย่อมสำหรับพักผ่อนหย่อนใจ และจุดคัดกรองเพื่อลดความเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จุดคัดกรอง มีเจ้าหน้าที่ประจำคอยให้คำแนะนำและอำนวยความสะดวกก่อนเข้าสู่จุดบริการ ได้สำรวจความต้องการตามแบบสำรวจด้วย QR Code เพื่อให้ทราบความต้องการของผู้รับบริการจากกลุ่มตัวอย่าง ครอบคลุมทุกประเด็น และนำผลที่ได้มาทำการวิเคราะห์ออกแบบพัฒนาระบบการให้บริการตามภารกิจ จัดเตรียมและเผยแพร่คู่มือสำหรับประชาชน มีพื้นที่สำหรับติดประกาศของหน่วยงานและบุคคลภายนอก ได้ดำเนินการตามประกาศยกเลิกการใช้สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน และหนังสือรับรองนิติบุคคล ในงานบริการด้านทะเบียนและรังวัด มีการดำเนินการโครงการยกระดับการให้บริการประชาชน โครงการกำหนดวันนัดจดทะเบียนล่วงหน้า เพื่อแก้ไขปัญหางานค้างในฝ่ายทะเบียน ส่งผลให้งานค้างประเภทมรดกลดลง สามารถลดค่าใช้จ่ายในการส่งไปรษณีย์แจ้งเตือนได้เป็นจำนวนมาก โครงการติดตามเร่งรัด ให้ผู้ขอได้รับคืนเงินมัดจำรังวัดค้างเกิน 5 ปี ของฝ่ายอำนวยการ สามารถคืนเงินให้ผู้ขอได้ทุกราย และโครงการตรวจสอบตำแหน่งที่ดินตามหลักฐานนส.3 ก ใบจองของฝ่ายรังวัด เพื่อให้ได้ตำแหน่งที่ดินที่ถูกต้องในการออกโฉนดที่ดิน และสนับสนุนโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินของกรมที่ดิน สำนักงานที่ดินจังหวัดพะเยาสาขาปง ให้บริการประชาชนทุกระดับด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส ใส่ใจบริการ การให้บริการประชาชนประจำวัน มีการกำหนดจุดบริการที่ชัดเจน เข้าใจง่าย ดังนี้ 1. จุดรับบัตรคิว รอตรวจสอบเอกสาร 2. จุดประชาสัมพันธ์ ตรวจเอกสาร รับบัตรคิวตามน้ำหนักงาน 3. จุดเรียกเข้ารับบริการตามบัตรคิว 4. จุดชำระเงิน 5. จุดจดทะเบียนประทับตรา กรณีไม่มีการนัดรังวัด รับเอกสารกลับ 6. จุดยื่นเรื่องรังวัด กรณียื่นรังวัด 7. จุดชำระเงิน กรณียื่นรังวัด 8. จุดนัดทำการรังวัด รับเอกสารกลับ ทั้งนี้ได้มีการแยกจุดบริการพิเศษสำหรับงานด่วน ผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ และคำขอนัดล่วงหน้า ผ่านระบบ eQLands เจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการติดบัตรแสดงตนขณะปฏิบัติงาน พร้อมเบอร์ติดต่อกลับทุกช่องบริการ ได้จัดเตรียมคู่มือปฏิบัติงานให้เจ้าหน้าที่ทั้งในรูปแบบเอกสาร และในเว็บไซต์กรมที่ดิน มีระบบคิวที่ให้บริการอย่างเป็นธรรม พร้อมทั้งได้ให้บริการและแก้ไขปัญหาของผู้รับบริการร่วมกับหน่วยงานอื่นทั้งในและนอกสถานที่ เช่น ร่วมกิจกรรมอำเภอยิ้มเคลื่อนที่พร้อมกับหน่วยงานอื่น จังหวัดเคลื่อนที่ ประชุมผู้ใหญ่บ้านกำนัน ได้นำระบบการให้บริการด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัย สะดวก รวดเร็ว ประหยัดเวลา ประหยัดค่าใช้จ่าย และลดการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มาใช้ในการบริการดังนี้ บริการสอบถามข้อมูลผ่านทาง Facebook สำนักงานที่ดินจังหวัดพะเยาสาขาปง LINE @ที่ดินปง บริการค้นหารูปแปลงที่ดิน ให้บริการข้อมูลที่ดินเบื้องต้นผ่านระบบ LandsMap บริการยื่นคำขอจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม และการรังวัดล่วงหน้าผ่านระบบ eQLands บริการตรวจสอบหลักทรัพย์ ขอหนังสือรับรองราคาประเมินที่ดิน ขอสำเนาเอกสารสิทธิที่ดินผ่านระบบ LandsFact บริการรับจ่ายเงินค่าธรรมเนียมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ทุกประเภท เพื่อก้าวเข้าสู่สังคมไร้เงินสด ให้บริการโปรแกรมเชื่อมโยงข้อมูลทะเบียนราษฎร์กับกรมการปกครอง โปรแกรมเชื่อมโยงข้อมูลนิติบุคคลกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า การให้บริการโปรแกรมเชื่อมโยงข้อมูลราคาประเมินกับกรมธนารักษ์ งานด้านรับเรื่องราวร้องทุกข์ได้จัดให้มีการร้องเรียนร้องทุกข์ผ่าน Facebook LINE @ที่ดินปง eContact DC กรมที่ดิน หรือร้องเรียนต่อเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสาขาได้โดยตรง กรณีเรื่องร้องเรียนที่มีความสำคัญเร่งด่วน ได้จัดตั้งหน่วยเคลื่อนที่เร็วในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเชิงรุกออกไปดำเนินการแก้ไขอย่างทันท่วงทีอย่างมีประสิทธิภาพ โปรแกรม Smart Land Application เพิ่มช่องทางการติดต่อใช้บริการของกรมที่ดินจำนวน 15 รายการ การให้บริการประชาชนได้ให้ความสำคัญกับผู้รับบริการเป็นหลัก มีการวิเคราะห์ความต้องการ และหาแนวทางตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการให้ได้มากที่สุด ชาวดินปง ยิ้มแย้มแจ่มใส บริการด้วยหัวใจ ยึดหลักประชาชนผู้รับบริการเป็นสำคัญ โดยการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องรวดเร็ว แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงได้ดำเนินการโครงการพัฒนาบุคลากร โดยการสอนงานส่งเสริมให้บุคลากรเข้ารับการฝึกอบรมออนไลน์ของกรมที่ดิน ในสิ้นวันทำการ ได้มีการนำปัญหาจากการปฏิบัติงานในแต่ละวันมาประชุมหาข้อสรุปเพื่อแก้ไขปัญหาเป็นประจำและต่อเนื่อง ได้นำผลการสำรวจความพึงพอใจของผู้เข้ารับบริการที่มีต่อเจ้าหน้าที่ ติดประกาศประชาสัมพันธ์ให้รับทราบเป็นประจำทุกเดือน สนับสนุนให้บุคลากรในสังกัดมีโอกาสสมัครเข้ารับการคัดเลือกตามโครงการคัดเลือกข้าราชการกรมที่ดินผู้มีคุณธรรมและจริยธรรมดีเด่นเป็นประจำทุกปี เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรผู้ปฏิบัติงาน พร้อมทั้งได้กำหนดมาตรฐานพฤติกรรมในการให้บริการประชาชน เพื่อยกระดับคุณภาพการให้บริการให้ดียิ่งขึ้นในทุกๆด้าน และได้จัดทำโครงการอาหารกลางวัน โดยปลูกผักและเลี้ยงไก่ไข่ เพื่อให้บุคลากรได้มีกิจกรรมร่วมกัน และได้รับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะปลอดสารพิษสร้างความรักและสามัคคีในองค์กร